วัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง อินทิกรัลของฟังก์ชันของ 2 ตัวแปรนะคะ คราวนี้ก่อนจะไปของ 2 ตัวแปรนะคะครูขอทวนของ 1 ตัวแปรก่อนนะคะ ก็คืออย่างเช่นเราให้ f นะคะ ให้ f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง นะคะ แล้วก็เราดูเนี่ยบนแค่ช่วงปิด AB นะคะ ก็คือดูแค่บนช่วงปิดเฉยๆนะคะ แล้วก็อย่างเช่นอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตารูป นะคะ อันนี้คือเป็นฟังก์ชัน f นะคะ fx แล้วก็เราดูแค่บนช่วงปิด AB นะคะ นี้เราก็อยาก ที่จะคำนวณหาพื้นที่ใต้กราฟนะคะ วิธีในการคำนวณหาทำยังไงก็คือเราก็แบ่งนะคะ แบ่ง AB เนี่ยออกเป็น n ช่วงย่อยเท่าๆกันนะคะ เพื่อที่ว่าจะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในการคำนวณนะคะ อย่างเช่นอันนี้ครูอาจจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ดูช่วงนี้ นะคะ นี้ตรงนี้ครูให้เป็น a1 a2 a3 อย่างนี้ละกันนะคะ พอเราจะดูพื้นที่ใต้กราฟคือเราดูจากรูปสี่เหลี่ยม อย่างเช่นสี่เหลี่ยมแรกนะคะ เราอาจจะดูว่าอันนี้คือความกว้างเนาะ คราวนี้ความสูงเราเลือกไง เราอาจจะเลือกไอ้ตรงจุดแรกก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมรูปแรกนะคะ ถัดมารูปที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นความกว้าง แล้วก็เราเอาตรงนี้เป็นจุดแรกแล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมมานะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นรูปที่2นะคะ นี้พอรูปที่3ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ความกว้างอันนี้ แล้วก็รูปที่4ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ นั้นพอเราเอาสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมอันนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ 4รูปนี้มาบวกกันนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ใต้กราฟคร่าวๆ แต่ว่านักศึกษาก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นไงคะ มันอาจจะเนี่ยไม่ได้จริงเท่าไหร่ มันจะเหมือนมีพื้นที่ตรงนี้ยังขาดหาย อันนี้เกินมานะคะ อันนี้หายไป อันนี้หายไปนะคะ ดังนั้นอีกวิธีการหนึ่งก็เป็นไงคะ เราอาจจะสร้างก็คือเราแบ่งให้มัน ครูอันนี้มานะคะ ปึ๊บมานะคะ แล้วก็ คราวนี้เราก็มาดูช่วงนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกตรงนี้ อ๋อ โทษทีค่ะ เดี๋ยวครูเอา ปึ๊บ ช่วงแรกนะคะ ก็เอาเป็นตรงนี้เหมือนกันนะคะ คราวนี้พอช่วงที่2เนี่ย มันจะกลายเป็นตรงนี้แล้วนะคะ ช่วงที่3 อันนี้นะคะ ช่วงที่4 ตรงนี้นะคะ ช่วงที่5 ช่วงที่6นะคะ ช่วงที่7 แล้วก็ช่วงที่8นะคะ จะเห็นว่าพอเริ่มเราแบ่งให้มันละเอียดขึ้นเนี่ย จาก A ถึง B เนี่ย ค่ามันก็จะเข้าใกล้ ความจริงมากขึ้นนะคะ เข้าใกล้ค่าจริงมากขึ้น จะเห็นว่าอันนี้คือส่วนที่เกินเนาะ ส่วนที่ขาดไปนะคะ นั้นยิ่งแบ่งละเอียดเท่าไหร่เนี่ย ก็จะได้พื้นที่ใต้กราฟนะคะ โดยจากการคำนวณรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ได้ใกล้เคียงมากขึ้นนะคะ แล้วก็พอเราใช้วิธีคำนวณอันนี้ เราน่าจะจำได้คำหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นคำว่า ผลบวกรีมันนะคะ ผลบวกรีมันนะคะ ครูให้ สัญลักษณ์เป็นตัว S ละกันนะคะ S ของ PF นะคะ PF P ตัวนี้นะคะ P ตัวนี้คือ partition ก็คือที่เราแบ่งช่วง AB ออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอะไร sum ของ f x k นะคะ คูณด้วยกับ delta xk k ตั้งแต่ 1 ถึง n นะคะ ก็คือ f ของ xk ก็คือหมายถึงค่า f ของ x มันก็คือเป็นตัวความสูงนะคะ เป็นความสูงมา ส่วน delta xk ก็คือเป็นระยะห่างระหว่างอันนี้นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นอะไร เหมือนกว้างคูณยาวนะคะ แล้วก็เอามาบวกกันก็คือเอามาซัมกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่าเราจะ ใช้ partition ยังไงนะคะ แล้วเราดูค่าลิมิตเนี่ย ปรากฏว่าถ้าค่ามันมีค่าเดียวเสมอนะคะ มีค่าเดียวเสมอไม่ว่า partition ตรงนี้ในการแบ่งเป็นยังไงเนี่ย เราจะได้ว่า f ของเรานะคะ integrate ได้นะคะ ก็คือลิมิตของ f pf นะคะ มีค่าเดิม ค่าเดียวเสมอ เสมอนะคะ เรากล่าวว่า f ของเราเนี่ย integrate ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะให้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้ที่เรารู้จักกันนะคะ integrate f x dx นะคะ จาก a ถึง b นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับฟังก์ชัน 1 ตัวแปรค่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูอินทิกรัลของ 2 ตัวแปรนะคะ อันนี้ตอน 1 ตัวแปรเนี่ย เราก็จะเริ่มดูจาก เป็นบนช่วงปิดนะคะ คราวนี้เราก็ขยายแนวคิดเนี้ยค่ะ มาสู่เป็นแบบของ 2 ตัวแปรนะคะ โดยที่ว่าโดเมนที่อันเริ่มแรกที่เราจะดูเนี่ย อย่างแรกก็คือเป็นบริเวณเซตปิดนะคะ แล้วก็มีขอบเขตด้วยนะคะ เป็นเซตปิดแล้วก็มีขอบเขตนะคะ โดยไอ้เซตปิดแล้วมีขอบเขตเนี่ย เราจะเริ่มโดเมนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ หลังจากนั้นก็ค่อยไปในรูปแบบโดเมนอื่นๆนะคะ นั้นเริ่มต้น อินทิกรัลของที่เราจะพิจารณานะคะ ก็คือจะเป็น อินทิกรัลของฟังก์ชันของ 2 ตัวแปร โดยมีโดเมนเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นั้นก็เริ่มจากที่เราให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจากโดเมน D ไป R นะคะ ก็คือส่งจากโดเมน D เนี่ยไปยังจำนวนจริง โดยที่โดเมนเรานะคะเป็นสับเซตของช่วงปิด AB คูณกับ CD นะคะ cross กับ CD นะคะ วิธีในการทำยังไงนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไอ้ตอน 1 ตัวแปรเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นช่วงย่อยๆ ใช่ไหมคะ คราวนี้พอ 2 ตัวแปรเนี่ยเราก็มี AB cross กับ CD นะคะ ดูรูปข้างล่างนิดนึง ก็คือตรงข้างล่างเนี่ย อันนี้จะเป็น A นะคะ ก็คือเริ่มที่จุด A ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปสุดที่จุด B ตรงนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ CD นะคะ ก็คือเป็นทางด้านนี้นะคะ วิธีในการทำก็คือเราก็มีช่วงปิด AB ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็แบ่งออกเป็นอะไร n ช่วงย่อยเท่าๆกันนะคะ ก็คือแบ่ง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 เป็น n ช่วงย่อย หลังจากนั้นช่วง CD นะคะ เราก็แบ่งเป็นไง เป็นช่วงย่อยเหมือนกันนะคะ นั้นพอแบ่งเป็นช่วงย่อยเสร็จเนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะได้ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ครูขอเรียกตรงนี้ว่าเนี่ยเป็น dij นะคะ นั้นเราจะได้ว่า dij ของเราเนี่ยก็คือ ช่วงปิด xi ลบ1คูณ xi กับ xi นะคะ cross กับช่วงปิด y ของ j ลบ1 yj นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าย่อยนะคะ คราวนี้เราได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้ว ทำยังไงต่อนะคะ ตรงนี้ครูให้สัญลักษณ์นิดนึงนะคะ ตัว delta xi ก็คือเป็น xi ลบ xi ลบ1นะคะ delta y ตรงนี้ต้องเป็น j เนาะ ตรงนี้ delta yj นะคะ ก็คือ yj ลบกับ yj ลบ1นะคะ นั้นเราได้ว่าอะไรคะ พื้นที่ของ dij พื้นที่ตรงนี้นะคะ dij ก็คืออะไรคะ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ดังนั้นก็เป็นกว้างคูณยาว ดังนั้นก็จะกลายเป็นxi ลบกับ xi ลบ1คูณกับด้านนี้ก็คือ yj ลบ yj ลบ1นะคะ ก็จะได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งครูให้สัญลักษณ์ก็คือ delta aij นะคะ นั้นเหมือนเดิมนะคะ เราอยากได้ผลบวกของ Riemann sum นะคะ ผลบวกของ Riemann sum ก็คือจะได้เป็นว่าเราก็จะเอาไอ้ตัวพื้นที่เนี่ยนะคะ delta aij คูณกับความสูงนั่นเองนะคะ ก็คือ f ของ xij กับ yij นะคะ แล้วก็ให้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้ ก็จะเรียกว่าตัวนี้เป็นผลบวกรีมานของ f บนโดเมน D นะคะ คราวนี้ทำแบบเดียวกันก็คือตอนฟังก์ชัน 1 ตัวแปรเนี่ย ตอนเราที่เราแบ่ง AB ออกเป็นช่วง n ย่อยๆนะคะ ก็คือถ้าไม่ว่าการแบ่งใดๆเนี่ย มันได้ค่าลิมิตของผลบวกรีมานซ้ำมาค่าเดิมเนี่ย เราก็จะกล่าวว่า f เนี่ยมันอินทิเกรตได้นะคะ ในทำนองเดียวกันก็คือพออันนี้เป็น 2 ตัวแปรนะคะ เราก็แบ่งไอ้ตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยค่ะ ออกเป็นย่อยๆแบบไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้เหมือนกันว่า ลิมิตของ SMN เนี่ยมีค่านะคะ แล้วก็มีค่าเท่ากัน ไม่ว่าเราจะแบ่ง แบ่ง xij yij ยังไงก็ได้นะคะ เราก็จะได้เหมือนกันว่า f ตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่อินทิเกรตได้บน d นะคะ แล้วก็เรียกค่าลิมิตที่ได้นะคะว่าอินทิกรัล2ชั้นของ f นะคะ นี้พอเป็นอินทิกรัลของ f เนี่ยก็ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็นอินทิกรัลมี 2 อันนะคะ อันนี้บนโดเมน D นะคะ หรือว่าเป็นอินทิกรัล2อันนี้ แล้วก็ fda นะคะ หรือว่าเป็น fxy da นะคะ หรือว่าจะเป็น อินทิกรัล2ชั้นนะคะ fxy แล้วก็ dx dy ก็ได้ หรืออีกอันนึงอาจจะเป็น dy หรือ dx ก็ได้นะคะ นี้ข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ข้อสังเกต ก็คือตอนที่เราอินทิเกรตฟังก์ชัน 1 ตัวแปรเนี่ย เราจะได้เป็นพื้นที่ใต้กราฟนะคะ คราวนี้พอเราอินทิเกรต f เนี่ย ถ้า f เป็นฟังก์ชันที่อินทิเกรตได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดค่า fxy ของเราเนี่ยมากกว่าเท่ากับ 0 เสมอนะคะ เราจะได้ว่าไอ้ตัวนี้นะคะ มันจะกลายเป็นปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความสูงอันนี้นั่นเองนะคะมาดูจากรูปนะคะ ก็คือ ตรงนี้ดูเส้นอันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y นะคะ นั้นครูก็แบ่ง xi กับ xi ลบ1เนาะ อันนี้ yj กับ yj ลบ1นะคะ นั้นพอแบ่งตัดกันมาอันนี้คือ dxij นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเรามีความสูงนะคะ ความสูงขึ้นมาคือ fxy เนี่ย ก็จะได้เป็นอะไรคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ คูณกับความสูงก็คือได้เป็นปริมาตรนั่นเองนะคะ นั้นเราก็จะได้ว่าถ้าเกิดเราอยากหาปริมาตรนะคะ หาปริมาตรของรูปทรงตันนะคะ อยากหาปริมาตรของรูปทรงตัน ซึ่งอยู่ภายใต้พื้นผิว z เท่ากับ fxy นะคะ นั่นก็คือการอินทิเกรต2ชั้นนั่นเองของฟังก์ชัน f นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเกิด fxy ของเราเป็น 1 ล่ะ fxy ของเราเป็น 1 ก็คือเราจะได้ว่าอะไรคะความเรามีพื้นที่ใต้กราฟโทษทีค่ะ มีพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้เนาะ แล้วก็ความสูงเป็น 1 ดังนั้นมันก็คือคูณ 1 มันก็จะได้อะไรคะ ได้พื้นที่นั่นเองนะคะ นั้นข้อสังเกตอันที่ 2 ก็คือเราจะได้ว่าถ้า fxy ของเราเท่ากับ 1 นะคะสำหรับทุก xy ที่อยู่ในโดเมน D เนี่ย จะได้ว่าค่าอินทิเกรต2ชั้นก็คือพื้นที่บริเวณ D นั่นเองนะคะ นั้นทั้ง 2 อันก็คือเราได้ว่าอะไร ได้ว่าถ้า f นะคะเป็นฟังก์ชันที่สามารถอินทิเกรตได้นะคะ อันแรก ถ้า f โดยทั่วไปที่ไม่ได้เท่ากับ 1 เนี่ย เราก็จะได้ว่าอะไร คือปริมาตรของรูปทรงตันนะคะ แต่ถ้า fxy เท่ากับ 1 นะคะ จะได้ว่าอินทิเกรต2ชั้นก็คือพื้นที่บริเวณ D นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูทฤษฎีนิดนึงนะคะว่าฟังก์ชันประเภทไหนที่มันอินทิเกรตได้บ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือได้ว่าถ้าเกิดฟังก์ชันของเราเนี่ยมีความต่อเนื่องนะคะ บริเวณ D หรือว่าจุดที่ไม่ต่อเนื่องเนี่ยมีพื้นที่เป็น0นะคะ เราจะได้ว่า f เนี่ยอินทิเกรตได้บน D เสมอนะคะ โดยที่ D เนี่ย เป็นสับเซตของตัวนี้นะคะ ก็คือบนช่วงปิดนั่นเองนะคะ นี้นั้นโดยทั่วไปเนาะฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเนี่ยสามารถดูได้โดยง่ายนะคะงั้นเราก็ได้แล้วว่าฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนบริเวณ D เนี่ยจะสามารถอินทิเกรตได้เสมอนะคะ นี้ในส่วนของเรานะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะมาคำนวณค่าอินทิกรัลกันนะคะคราวนี้คำนวณค่าอินทิกรัล2ชั้นเนี่ยจะคำนวณยังไงนะคะ นี้เราก็เริ่มให้ฟังก์ชัน f มาก่อนนะคะ เริ่มแรกเนี่ยครูจะเริ่มคำนวณ โดยที่ว่าเพราะว่ามันมี2ตัวแปรเนาะตอนที่เรา diff อะค่ะ เราก็จะได้ว่าเวลาเรา diff เนี่ยเราจะมองตัวหนึ่งเป็นค่าคงที่นะคะ เราก็ diff อีกค่าหนึ่งไปนะคะ คราวนี้ตอนอินทิเกรตก็ทำทำนองเดียวกันก็คือเราจะมองว่าตัวหนึ่งเป็นค่าคงที่ก่อนนะคะ นั้นอย่างอันนี้ให้คิดว่า y เนี่ยเป็นค่าคงที่ก่อนนะคะ หรือว่าเป็นค่าคงตัว ดังนั้นพอมอง y เป็นค่าคงตัวเนี่ย เราจะได้ว่า f ของเราก็จะอยู่ในรูปของฟังก์ชันตัวแปร x นั่นเองนะคะนั้นพอมันอยู่ในรูปฟังก์ชันตัวแปร f ตัวแปร x เนี่ย ก็คือถ้า f integrate ได้เราก็สามารถคำนวณตัวนี้ได้นะคะ ก็คือมอง y เป็นค่าคงที่นะคะ ซึ่งค่าคำนวณเนี่ยมันจะได้อยู่ในรูปของพจน์ของ y นะคะ ก็คือพอเรา integrate x มาเรามันมี y เป็นค่าคงที่เนาะ ดังนั้นมันก็จะติดอยู่ในรูปของพจน์ y นะคะ พอติดในรูปพจน์ y ครูก็เลยให้ gy นะคะ คือค่าตัวนี้นะคะ หลังจาก นั้นที่เราอินทิเกรต x มาเนี่ยมอง y เป็นค่าคงที่เราได้ ตัวถัดมาเนี่ยติดอยู่ในรูปพจน์ y นะคะ เราก็ค่อยมาเป็นไงอินทิเกรตในรูปพจน์ y อีกทีหนึ่งนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะเหมือนกับว่าอะไรคะ ถ้าเรามอง y เป็นค่าคงที่เนี่ยเราเริ่มอินทิเกรตจาก เทียบ x ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาอินทิเกรตเทียบ y อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะเรียกการอินทิเกรตเนี้ยว่าเป็นอินทิเกรตซ้อนของ f เทียบ x และ y นะคะนั้นตัวสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ก็คืออินทิเกรตเทียบ x ไปก่อน แล้วก็ค่อยอินทิเกรตเทียบ y อีกทีหนึ่งนะคะ หรือถ้ามองอีกแบบหนึ่งคือเป็นไงคะ เราก็มองว่า เรามอง x เป็นค่าคงที่นะคะ ก็คือมอง x เป็นค่าคงที่ก่อน ดังนั้นฟังก์ชันของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ในรูป ตัวแปร y นะคะ เราก็จะเป็นไงอินทิเกรตเทียบ y ก่อนนะคะ พออินทิเกรตเทียบ y เสร็จเนี่ยมันจะมีตัวแปร x อยู่นะคะ เราก็มาอินทิเกรตเทียบกับ x อีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอันนี้เป็นอินทิเกรตซ้อนของ y ของ f เทียบกับ y แล้วก็ค่อยเทียบกับ x นะคะ ซึ่งพอตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์อันนี้ นะคะ f x y อันนี้เราเทียบกับ y ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเทียบกับ x นั้นเทียบกับ y ก่อนก็จะอินทิเกรตจาก c ถึง d นะคะ แล้วก็ของ x ก็คือ a ถึง b นั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็โดยทั่วไปนะคะไอ้การอินทิเกรตว่าเทียบ x ก่อนหรือเทียบ y ก่อนเนี่ย ค่ามันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันที่อินทิเกรตได้บน d นะคะ เราจะได้ว่ามันเท่ากันเสมอนะคะ อ่ะนั้นก็คือได้เป็นทฤษฎีถัดมานะคะว่า ถ้าเราให้ f นะคะ เป็นฟังก์ชันจาก d ไป r นะคะ เมื่อ d เป็น subset ของ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย เราจะได้ว่าถ้า f นะคะอินทิเกรตได้นะคะ ต้องมีว่าอินทิเกรตได้เนี่ย เราจะได้ว่าไอ้ค่าอินทิเกรตซ้อนนะคะ ก็คือจะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วค่อยเทียบ y หรือก็เท่ากับอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วค่อยเทียบ x นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ดังนั้นในโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะทำได้ทั้ง 2 วิธีนะคะ ก็คือจะเทียบ x ก่อนก็ได้แล้วค่อยเทียบ y หรือว่าเทียบ y ก่อนแล้วค่อยเทียบ x ก็ได้นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างโจทย์กันเนาะ อ่ะ ข้อแรกนะคะก็คือจะเป็น อินทิเกรตของ อินทิเกรตซ้อนเนาะมี 2 ตัวของ x คูณ y กำลัง2 dA นะคะ คราวนี้เราก็มาดูว่าเราจะเทียบ x ก่อนหรือว่าเทียบ y ก่อนนะคะทีนี้ครูจะทำให้ดูทั้ง 2 วิธีเลยละกันนะคะอ่ะนั้นเอาแบบที่ 1 ก่อนนะคะ แบบที่ 1 เอาเป็นเทียบ x ก่อนละกันนะคะอันนั้น d แล้วก็ x y กำลัง2 dA นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรต x y กำลัง2นะคะ อันนี้เอาเทียบ x ก่อน เราค่อยเทียบ y คราวนี้เทียบ x ก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็ดูตรงนี้ของ x เนาะเนี่ยก็จะเป็นอินทิเกรต1ถึง3นะคะ เทียบ y ก็เป็น0ถึง1อ่ะ นี้อินทิเกรตปุ๊บ เราก็มองอะไรคะ เทียบ x ก่อน ดังนั้นมอง y เป็นค่าคงที่นะคะ ดังนั้นก็คือเหมือนเป็นอะไรคะ อินทิเกรต x d x d อินทิเกรตโทษทีค่ะ เหมือนมองเป็นตัวนี้ก่อนเนาะ อินทิเกรตที่ y เป็นค่าคงที่ก็คืออินทิเกรต x dx ประมาณนี้นะคะ อ่ะ นั้นตรงนี้ 0 1 ลอกลงมานะคะ y กำลัง2คือค่าคงที่ อินทิเกรต x ก็ได้อะไรคะ x กำลัง2ส่วน2นะคะ แล้วก็อินทิเกรต1ถึง3แล้วก็ dy นะนี้ y กำลัง2แทนค่าไปนะคะ ก็เป็น3กำลัง2ส่วน9ส่วน2ลบด้วย1ส่วน2 dy นะคะงั้นอันนี้ก็จะเป็น0ถึง1ของ9ลบ1เหลือ8เนาะ ก็เป็น 4y กำลัง2นะคะ Dy คราวนี้เราก็อินทิเกรตเทียบ y นะคะ ก็จะเป็น 4 นะคะ อินทิเกรตเทียบ y ก็เป็น y กำลัง3ส่วน3จาก0ถึง1นะคะ ดังนั้นก็ได้เป็นอะไร4คูณ1ส่วน3ลบ0นะคะ ก็เท่ากับ4ส่วน3นั้นอันแรกนะคะ อินทิเกรตเทียบ x ก่อนก็ได้ออกมาเป็น4ส่วน3นะคะ ถัดมามาอินทิเกรตเทียบ y ก่อนบ้างนะคะ ดังนั้น ก็จะเป็นอินทิเกรต dxy กำลัง2 dA นะคะ เท่ากับอินทิเกรตของ อันนี้ xy กำลัง2 dA ของเราอันนี้เอาเทียบ y ก่อนเราค่อยเทียบ x นะคะ เทียบ y ก็เป็น0ถึง1แล้วก็เทียบ x ก็คือ1ถึง3นะคะ อันนี้ก็จะเป็น1ถึง3พอเทียบ y ก่อนนะคะ อินทิเกรตเทียบ y ก่อนก็มองอะไร x เป็นค่าคงที่นะคะนั้นอันนี้เราก็จะได้เป็น x ก็เป็น y กำลัง3ส่วน3นะคะ จาก0ถึง1 dx นะคะ อันนี้ก็1ถึง3อันนี้แทนค่าไปก็จะเป็น x ของ1ส่วน3ลบ0นะคะ dx ก็จะเท่ากับอินทิเกรต1ถึง3เป็น x ส่วน3 dx นะคะ แล้วก็เราก็อินทิเกรต x นะคะ ก็เป็น x กำลัง2ส่วน2คราวนี้2คูณ3เป็น6เนาะ ตั้งแต่1ถึง3นะคะ และก็จะเป็น9ส่วน6นะคะ ลบ1ส่วน6 9ลบ6ก็เหลือ8ส่วน6นะคะ ตัดออกมาก็เหลือ4ส่วน3นะคะ นั้นอันนี้ทั้ง2อันได้เท่ากันนะคะ ซึ่งจริงๆอันนี้เนี่ยจะเห็นว่า เราดูว่าอินทิเกรตตัวนี้สามารถอินทิเกรตได้ไหมก็คือx คูณ y กำลัง2เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงนี้นะคะ ดังนั้นตามทฤษฎีก็คือ f อินทิเกรตได้ พอ f อินทิเกรตได้ก็คือไม่ว่าจะอินทิเกรตเทียบ x ก่อนเราค่อยเทียบ y หรือเทียบ y ก่อนเราค่อยเทียบ x ก็มีค่าเท่ากันนะคะ ค่ะ มาข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้ให้อินทิเกรตอันนี้นะคะ เทียบ dy แล้วค่อย dx เนาะ ดังนั้นเราก็เทียบ dy ก่อนนะคะ พอเทียบ dy ก่อนก็มอง x เป็นค่าคงที่นะคะ ดังนั้นอินทิเกรต x กำลัง2ก็คือเหมือน x กำลัง2คูณ1เนาะ ดังนั้นก็จะได้เป็น x กำลัง2 y นะคะ ลบ 2x อินทิเกรต y ก็ y กำลัง2ส่วน2บวกอินทิเกรต 3y กำลัง3ส่วน3นะคะ แล้วก็ลบ 5y นะคะ แล้วก็ dx แล้วก็อันนี้เทียบตั้งแต่1ถึง3นะคะ ก็หาค่าออกมาก่อน อันนี้ก็เป็น3x กำลัง2ลบ อันนี้2ตัดนะคะ ก็3 9x บวกกับอันนี้ตัด 3กำลัง 3 27 แล้วก็ลบ 15 นะคะ แล้วก็ลบแทนที่ด้วย 1 นะคะ ก็เป็น x กำลัง 2 ลบ x บวก 1 ลบ 5 นะคะ แล้วก็ dx จัดรูปก่อนนิดนึงนะคะ 3x กำลัง 2 ลบ x กำลัง 2x กำลัง 2 ลบ 9x ลบลบ x บวก x ก็เป็นลบ 8x นะคะ ลบ 27 บวก 27 ลบ 15 ก็เป็นบวก 12 บวก 12 อันนี้บวกอีก 4 ก็เป็นบวก 16 dx นะคะ แล้วก็อินทิเกรตกันนี้ก็เป็น 2x กำลัง 3 ส่วน 3 ลบ 8x กำลัง 2 ส่วน 2 บวก 16x นะคะ แทนค่าลบ 2 ถึง 4 นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น 4 ยกกำลัง 3 64 คูณ 2 ก็ 128 ส่วน 3 ลบ อันนี้ตัดมาเหลือ 4 ละกันเนาะ ก็เป็น 4 46 คูณ 4 64 นะคะ แล้วก็บวก 4 6 64 แล้วก็ลบกับแทนด้วยลบ 2 ลบ 2 8 8 2 16 ลบ 16 ส่วน 3 นะคะ 2 2 4 ลบ 16 แล้วก็บวก ไม่ใช่ ลบ ก็ลบ 32 นะคะ ก็คำนวณค่าออกมาอันนี้ได้เป็น 96 นะคะ ข้อถัดมานะคะ ข้อถัดมา ข้อนี้เนี่ยจะเป็นว่าไม่ได้บอกมาว่าให้ อินทิเกรต dy ก่อนหรือว่า dx ก่อนหรือ dx ก่อนหรือแล้วค่อย dy นะคะ คราวนี้เรามาดูนิดนึงว่าจริงๆมันก็ดูก่อนเนาะว่าใช้ได้ทั้งคู่หรือเปล่า ก็คือ x sin x y นะคะ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิดดังนั้นตัวนี้ อินทิเกรตได้นะคะ ดังนั้นจะ อินทิเกรตอันไหนก่อนเนี่ยค่าเท่ากัน อ่ะ คราวนี้เราก็มาดูความยากง่ายนะคะในการเลือก นั้นอย่างเช่นอันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตว่ามันมี x คูณกับ sin x y นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามอง y เป็นค่าคงที่ มอง y เป็นค่าคงที่นะคะ หมดครูเอาอันนี้ไฮไลท์ก่อน มอง y เป็นค่าคงที่ไปเนี่ย มันจะเหมือนเราต้องอินทิเกรตอะไรคะ x sin x เนาะ x คูณกับ sin x นะคะ กับว่าถ้าเกิดเรามอง x เป็นค่าคงที่ มอง x เป็นค่าคงที่ นั้นถ้ามอง x เป็นค่าคงที่เนี่ย มันจะกลายเป็น อินทิเกรต sin y เฉยๆนะคะ นั้นข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรามองx เป็นค่าคงที่เนี่ยจะง่ายกว่านะคะ นั้นครูก็ได้เป็นตัวนี้ X y นะคะ ครูก็เอาเป็นอินทิเกรตเทียบ เขียนอันนี้ก่อนละกัน dA บน d x sin x y นะคะ อันนี้เราเอามอง x เป็นค่าคงที่เนาะงั้นก็เทียบ y ก่อนแล้วก็ค่อยเทียบ x นะคะ เทียบ y ก่อนก็เป็นจาก 0 ถึง พายส่วน 2 นะคะ แล้วก็ค่อย 0 ถึง 2 อ่ะ นั้นอันแรกนะคะ 0 2 นะคะ อ่ะ คราวนี้ x sin x y นะคะ เราจะ มอง x เป็นค่าคงที่เราจะ integrate sin x y เนาะ นั้น sin x y นะคะ ตรงนี้มันไม่ได้เป็นไอ้นี่เฉยๆเนาะ มันเป็น sin u นะคะนั้นครูก็มาทำข้างๆนิดนึงนะคะ นั้นถ้าครูจะ integrate sin x y นะคะ dy ประมาณนี้นะคะ คราวนี้มันมีข้างในมันมี x มาด้วยนะคะ ถ้าเราจัดให้มันเหมือนกันนะคะ มันจะมองเป็นในรูปเหมือนให้ u เท่ากับ xy ประมาณนี้นะคะ ดังนั้น du ก็จะเท่ากับ x dy นะคะ ประมาณนี้ นั้นเราจัดรูปอันนี้ก็จะเป็น sin u นะคะ dy ของเราก็คือเราจะเขียนเป็น du เนาะ du ของเราคือ x dy ซึ่งเมื่อกี้นี้ตรงนี้ตัวโจทย์นะคะ ตัวโจทย์มันมี x ตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นครูขอเอา x มาใส่ด้วย อันนี้เป็น x ดังนั้น x dy ก็คือเป็น du นะคะ ก็จะเป็นแค่อินทิเกรตตัวนี้ ซึ่งอินทิเกรต sin ก็ได้อะไรคะ ได้ลบ cos u นะคะ ลบ cos u นั้นเราได้แล้วว่าไอ้อินทิเกรตตัวนี้นะคะ x sin ของ x y dy เนี่ย ได้เท่ากับอะไรคะ ได้เท่ากับลบ cos xy นะคะ งั้นอันนี้ก็เป็นลบ cos xy แล้วก็ dx นะคะ นี้ก็ อันนี้ตั้งแต่อินทิเกรตตั้งแต่ 0 ถึงพายส่วน 2 นะคะ อันนี้ครูเอาลบออกมาข้างนอก ตัวแรกนะคะ ก็เป็น cos ของ พายคูณ x ส่วน 2 นะคะ แล้วก็ลบอีกอันหนึ่งคือ cos ของ 0 คูณ x นะคะ อันนี้ dx อันนี้ก็เป็นลบอินทิเกรต 0 ถึง 2 อันนี้ก็ติดไว้เนาะ เป็น cos พาย x ส่วน 2 ส่วนอันนี้ cos 0 นะคะ cos 0 ก็เป็น 1 งั้นเอาลบกระจายเข้ามาอีกทีหนึ่ง0ถึง2เป็น 1 ลบ cos pi x ส่วน 2 dx แล้วก็ integrate 1 ก็ได้เป็น x นะคะ อันนี้เรากำลังเทียบ x อยู่ ส่วน integrate cos pi x ส่วน 2 นะคะ ก็จะได้เป็น sin pi x ส่วน 2 นะคะ แล้วเดี๋ยวมันมีค่านี้ก็จะเป็นลบ 2 ส่วน pi นะคะ นี่ integrate ตั้งแต่ 0 ถึง 2 นะคะ ถ้าอันนี้ไม่ได้เราลอง diff กลับก็ได้นะคะ diff sin ได้ cos นะคะ แล้วก็ diff ข้างในมันจะได้พายส่วน 2 เราก็เลยต้องมี 2 ส่วนพายข้างหน้านะคะ แทนค่าเข้าไปนะคะ แรกก็จะเป็น 2 ลบ 2 ส่วนพายนะคะ แล้วก็คูณกับ sin 2 sin พาย ลบกับ 0 ลบ 2 ส่วนพาย sin 0 นะคะ ซึ่ง sin 0 อันนี้เป็น 0 ไปนะคะ นั้นอันนี้ก็จะเหลือ sin พาย sin พายก็เป็น 0 เนาะ อันนี้ก็เป็น 0 ดังนั้นก็ได้เป็น 2 นะคะ นั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น 2 นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ นั้นสำหรับของ อินทิกรัลของ 2 ตัวแปรนะคะ อันแรกเราก็จะดูบนโดเมนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปถัดไปก็จะเป็นดูเป็นบนโดเมนใดๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ